ลุงเด่น
สวัสดีครับ
มาจากเชียงราย เขาบอกว่าเขาจะมากินเขาจะมาเที่ยวที่บ้านแหลมเพชรบุรี มีเงินพันเดียว
ยกงั้นผมยกเองนะอ่านี่
ได้เลยครับ กั้งทอดโลละสามร้อยนะครับน้ำพริกไข่ปูกับผักชะครามราดกะทิ เนี่ย
นี่สามร้อยบาท
ใช่ครับกินเขาว่าจานละเม็ดตัวเท่าแขน อีกซีกราดพริกอีกซีกทอดกระเทียม
โอ้
สามร้อยห้าสิบบาท
โหมาก
นะครับ
ปลาเออปลาจระเข้ดำนี่ถ้าไปเจอตลาดนี่ซื้อกินได้เลยเนี่ยเนี่ยดูแล้วก็แบบ เป็นยังไงปลาอันนี้ไม่จกไม่จกตาของแท้มากินแล้ว ปริมาณนี่ไม่จกตาเลย มาแล้วครับพี่น้องสวัสดีกราบสวัสดี เอฟ ซี คนเรียนสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ตามเพจพี่แกมาคนติดตาม เก้าจุดสี่ เออคนกดถูกใจ เก้าจุดสี่ ล้าน โอ้โหร้านนี้ร้านดังที่จังหวัดเพชรบุรีครับร้านนี้แบบ เขาบอกว่าถ้าใครจะมาก็อาหารทะเลสด ซีฟู้ดแน่นเข้าไปดูที่เพจพี่อะไรนะครัวบ้านต้นไม้ซีฟู้ด
ซีฟู้ดครับพี่
ไปดูใน TikTok อ่ะ ครัว ครัวอะไรนะ
บ้านต้นไม้ซีฟู้ดพี่
ครัวบ้านต้นไม้ซีฟู้ดคนติดตามคนถูกใจอ่ะ เก้าจุดสี่ ล้านคนโอ้โห ผมก็ตั้งหน้าตั้งตาขับรถจากเชียงรายมาเลย
โอ้ยยินดีพี่ยินดีครับ
ครับ ผมบอกว่าวันนี้มันนี่มากันสี่คน
ครับ
มีงบสักพันหนึ่ง
ได้เดี๋ยวผมจัดให้
ว่าว่าปกติถ้าเขาดูในเพจแกแกก็จะพูดว่ามีงบเท่าไหร่งบหกร้อยงบสองพันงบสองพันห้าแล้วแต่แต่นี่ผมมาสี่คน
นะครับ เดี๋ยวผมจัดให้
งบพันหนึ่งนี่อิ่มนะ
อิ่มครับ
อ่า
ชัดเจนด้วยพี่ชัดเจน
ชัดเจนนะ
กำไรได้ไม่มากไม่เป็นไรให้ได้ใจพี่ก็พอ
ครับ โอ้
ผมบ้านต้นไม้ซีฟู้ดบ้านแหลมเพชรบุรีครับ
เนี่ยเสียงอย่างนี้เลยนะที่เราดูใน TikTok มาเออก็ขับรถมาไกลเดี๋ยวลองดูว่าในงบ
ใช่ครับใช่ครับ
หนึ่งพัน บาทเฮียบอกเอางบพันเดียวพอมาสี่คนจะมีอะไรให้เราได้ชิมกันบ้าง
ยินดีพี่ยินดีเดี๋ยวจัดให้
ครับ นะเดี๋ยวรอติดตาม
โอเคครับขอบพระคุณมากๆนะ
ครับผมครับ ครับครับครับ
ถ่ายได้เลยพี่
นะเข้าได้นะ
ได้คุยอะไรมาครับ
พี่พี่พี่สวัสดีนะครับโอเคเห็นใน TikTok เจ้าของร้านคนสวย
เข้าไปหน่อยครับแม่จะเข้าไปหน่อยดิเข้าไปแป๊บนึงเขาถ่ายยูทูบแป๊บเดียว
อ่ะขอขอ
เข้าไปคอย
ขอบุกครัวนิดนึงว่ามีอะไร
พอดีตอนนี้มีน้องอยู่เลยไม่ค่อย
อ๋อครับครับ
แล้วพี่เข้าไปข้างในตามแฟนได้เลย
มาจ้า จ้ามาเลย ในเมื่อกี้ในงบหนึ่งพันนี้เขาบอกว่าจะมีกั้งหรือเปล่าไม่รู้โอ้โห
กั้งมีจ้ะพี่นกหนึ่งพันบาท
งบหนึ่งพันนะจ้า นี่ วันนี้โอ้โห สวัสดีจ้า
กั้งค่ะพี่ในกระทะ
ฮะ
เนี่ยจะกั้งกำลังทอดกั้ง้
นี่ทอดกั้งนะครับโอ นี่จ้ะ อืมของสดจากเพชรบุรีเลยเนาะ
จ้าขึ้นมาจากเรือเลยค่ะ
จ้ะ ผมก็มาจากเชียงรายตาม ก็ อ่ามารอบก่อนไปกินของป้าน้อย ป้าน้อยอาหารป่าแต่ว่าวันนี้ก็โอ้โหดู TikTok เราต้องขับรถมาจากเชียงรายเลย
ขอบคุณค่ะ
เพื่อที่จะมาชิมที่นี่ดูครับคนเยอะมากต้องได้บัตรคิวนะเพราะว่า โอ้อันนี้ขนาดวันธรรมดาคนยังเยอะขนาดนี้ มีกั้งมี
ไข่น้ำดำด้านหน้าพี่
หมึกหมึกไข่น้ำดำ จ้ะ
ไข่น้ำดำอยู่ด้านหน้า
จ้ะจ้ะปูทะเลอันนี้ก็เป็นอีก signature หนึ่งที่ปลาจระเม็ดใช่ไหม
ใช่ ปลาจระเม็ดดำ
ปลาจระเม็ดดำก็คือ ใน TikTok แกทำปลาจระเม็ดดำเนี่ยคนดูสี่ล้านอ่ะ <laughs> คนดูการทำปลาจระเม็ด กับเมนูปูนี่ก็คือคนดูหลับสามสี่ล้านคนครับวันนี้ ตั้งใจจะมามากนี่ ยำแมงดาทะเล นี่
นี่เป็นปูไข่นึ่งนมสด
อ๋อปูไข่นึ่งนมสด ไข่ก็ต้องเน้นๆจริงๆ ต้องแดงๆฉ่ำๆแบบนี้ครับ ดูครับแล้วก็นมสดใส่เข้าไปอืม นี่แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เป็นสูตรเด็ดของที่นี่กินไปก็ฉ่ำฉ่ำมากดูขอดูน้ำจิ้มน้ำจิ้มหน่อย นี่ก็คือโอ้โห น้ำจิ้มนี่ก็ทำแบบใหม่
ทำสดใหม่ทุกวันค่ะ
ๆจ้ะ ร้านเปิดมาประมาณกี่ปีได้แล้วครับ
ขายอาหารทะเลมาประมาณห้าปีค่ะพี่
ห้าปีโอ้โหแต่ว่าคน ปีสองปีเนี่ยบางที่มันแน่นแบบ
ใช่ มาตาม TikTok
เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันค่ะหยุดทุกวันพฤหัส
หยุดทุกวันพฤหัสอ๋อโอ้ดีนะผมมาทุกวันอยู่เนาะ มาไกลขนาดนี้ถ้าแบบร้านไม่เปิดนี่ก็เสียใจอยู่นะเดี๋ยวไปดูเมนูโรงเรียนด้วยกันพี่น้องว่า
หมึกไข่น้ำดำค่ะ
งบ อ่าหมึกไข่น้ำดำ อันนี้เฮียแกบอกว่างบ มาสี่คนงบพันเดียวพอจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวรอดูครับพี่น้องหมึกน้ำดำก็ทำกันใหม่ๆอยู่หน้าบ้านนี่เลยนะ อ่า โอ้ ครับหมึกต้มน้ำดำ เป็นถือว่าเป็น signature ของสองที่ร้านเหมือนกันใครมาเกือบทุกโต๊ะต้องสั่ง
ใครมาต้องสั่งค่ะพี่หมึกไข่น้ำดำ
จ้ะ อ่า เดี๋ยวรอดูเมนูโรงเรียนแล้วกันนะครับว่าเราจะงบ หนึ่งพัน บาทเราจะได้เมนูอะไรบ้างเดี๋ยวรอติดตามพี่น้องครับครับ สวัสดีป่าแน่อย่างเป็นทางการครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกับข้าวครบอ่ะ
ลุงเด่นครับ
เดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์ผมแป๊บ
จ้ะ มาแล้วครับสวัสดีครับป่าแน่
สวัสดีครับลุงเด่น
สวัสดีอาแน่ออนทัวร์ครับ
ครับ
เป็นยังไงเมื่อคืนได้ข่าวว่าผีอำเหรอ
ไม่มี
ผียุบหัว
ไอ้ไม่ใช่แล้ว
วันนี้อยากจะให้ป่าแน่ลองมาชิมดูร้านนี้แบบโอ้โหแบบผมแบบเห็นแล้ว
นอนอยู่ด้วยกัน ครับ
ต้องบัตรคิวนะตอนนี้มีคนยืนรออยู่ข้างนอกยังเต็มอยู่
ครับ
เรามารอสี่คิวกว่าเราจะได้คิวเข้ามานะครับ
ครับ
คือ มารอบก่อนไปกินป้าน้อย โอ้คุณน้อยอาหารป่ากินแบบกินไปได้เหงื่อแตกพักพักเลยนะแต่วันนี้ ร้านนี้คนกันแน่นเหมือนเดิมเดี๋ยวลองดูใน TikTok ของพี่เขาเขาก็จะโปรโมทว่าเนี่ยงบพันสองพันห้างบสองพันห้าจะได้อะไรบ้างจะมีไข่ปลาเรียวเซลจะกินปูนึ่งนมสดจะเป็นมีหลากหลายเมนูวันนี้เราไม่ได้สั่งเลยบอกให้เฮียจัดให้เลย
อืม
งบ หนึ่งพัน บาท
อืม
เฮียบอก หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน กับห้าสิบได้ไหม อ่าจัดไปลองดูซิว่า งบ หนึ่งพัน กับห้าสิบ บาทเนี่ยจะได้เมนูอะไรกินบ้างซึ่งเราไม่ได้สั่งนะให้ร้านเขาจัดให้เลย
ครับ
ไม่รู้จะเป็นเมนูอะไรเราก็ไม่รู้ไม่รู้นะ
รอลุ้นเนอะ
อืมแต่ว่าเมนูเขาก็เยอะในในในเรื่องของอาหารทะเลที่สดๆที่นี่คือว่า เยอะนะหรือว่าใครจะห้ามมาไม่ถูกเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ให้ว่าร้านเนี้ยอยู่ที่ไหนอ่าสำหรับคนที่มาเพชรบุรีมาเที่ยวใต้แล้วอยากมากินแต่บอกไว้ก่อน อย่ามาช่วงเที่ยง
ยาวมากมองกำลังมองเลย
คุณคุณต้องยืนรอนาน
ครับ
อ่ามาหลังเที่ยงก็อาจจะหมดอีกอะ
ใช่
มาก่อนเที่ยงแล้วกันนะเดี๋ยวรอดูว่าเมนูที่เราสั่งไปจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวรอติดตามครับ อันนี้อันนี้เหมือนใน TikTok เลยเขาบอกว่า ใครมาคือหอยแมงภู่นี่ฟรี เป็นอภินันทนาการแล้วก็เติร์ตักได้ตลอดเฮียบอกว่าเดี๋ยวถ้าจะกลับเอาของกลับก็ยังได้นะ
อือหือ
เป็น คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเมนูที่แบบให้ฟรีแบบ เป็นออเดิร์ฟนะเป็นน้ำใจค่ากลับรถมาไกลค่านั่งรอนั่งรอนานๆก็เอาน้ำใจให้ก่อน เดี๋ยวแอบกระซิบหน่อยข้างๆนี่เป็นเจอ เอฟ ซี เฮียพี่สวัสดีครับ
ครับผม
ติดตามลุงเด่นกับอันเนี้ยอยู่เนาะ
โอ้ประจำครับผม
ประจำเฮียพี่
ผมมาจากทางเดียวกันแหละผมมาจากแพร่
คนคนเหนือกันครับ
ผมผมคนอีสานจะได้แฟนที่แพร่มาจากแพร่กัน
อ๋อคนแปะแห่ระเบิดนะ
ครับผม
<laughs> เคยเคยมาหรือยังครับร้านนี้
ครั้งแรกครับ
อ๋อตามมาจากไหนครับ
ก็ใน TikTok ครับ
อ๋อมาเดี๋ยวคนติดตาม TikTok แค่เก้าจุดถูกใจ เก้าจุดสี่ ล้านคนอะมาจากทั่วทุกสารทิศนะเดี๋ยวเราดูว่าเมนูเราแหมกินหอยก่อนแล้วกัน
ครับ
ชอบไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ชอบไม่ใช่เหรอหอยอะ
หืมใครบอก
ขนาดเมื่อคืนนอนยังฝันมีคนมากอดอะ
ไม่กอดธรรมดาเลยนะ
ไม่ได้กอดธรรมดาด้วยเรียบร้อยเลยไหม
ไม่
อ๋อแล้วไป
ครับ สวัสดีพี่ๆใน TikTok ครับ ลุงเด่น
สวัสดีครับ
มาจากเชียงราย เขาบอกว่าเขาจะมากินเขาจะมาเที่ยวที่บ้านแหลมเพชรบุรีมีเงินพันเดียว กินอะไรได้บ้าง
ครับ
หมดนี่พี่ๆใน TikTok หนึ่งพัน นิดๆนะครับสี่อย่าง กั้งไข่ทอดกระเทียมนะครับจานนี้
โอ้ นี่เลยนะผมขอยกงั้นผมยกเองนะ
ได้เลยครับ
อ่านี่
กั้งทอดโลละสามร้อยนะครับน้ำพริกไข่ปูกับผักชะครามราดกะทิ เนี่ย
นี่สามร้อยบาท
ใช่ครับ
นี่จานใหญ่
นี่ร้อยห้าสิบบาทชุดนี้ นะครับ
ใบชะครามโอ้ไข่ปู
ไข่ปูม้าล้วนๆนะครับ อันนี้เป็นผักพื้นบ้านที่บ้านแหลมจาละเม็ด สองล่างตัวเท่าแขนบอกลุงเด่นเขาว่าจาละเม็ดตัวเท่าแขนอีกซีกราดพริกอีกซีกทอดกระเทียม
โอ้โห
สามร้อยห้าสิบบาท
โอ
นะครับ
้
จานนี้มาที่นี่พี่ต้องสั่งขออนุญาตนะครับ ปลาหมึกไข่ทุกตัวเลยนะครับจานนี้
โอ้
หมึกไข่ผัดน้ำดำนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
น่ากิน อืม
พี่ๆใน TikTok ครับหมดนี่ หมดนี่หนึ่งพันนิดนิดหอยแมงภู่บอกลุงเด่นเขาว่า
ฟรีตลอด
ไม่ต้องสั่ง มีให้ฟรีทุกโต๊ะเติมให้ไม่อั้นด้วย นะครับ
สุดยอด
เรือไม่มีนะครับลุงเด่น
ครับ
คอหอยผมก็ไม่มีพี่ๆใน TikTok ซื้อเข้ามาเหมือนกันแต่อยากจะซื้อมาแจกลูกค้าแจกด้วยใจนะครับหมดนี่หนึ่งพันห้าสิบบาทนะครับมาใกล้ๆเลยนะครับกล้องมาถามลุงเด่นหน่อยว่าชัดเจนตรงใจหรือเปล่า
ปกติปลาตัวนี้ก็เป็นพันแล้วนะถ้าไปกินบางร้าน
นี่จาระเม็ดดำครับผม
จาระเม็ดอ่าจาระเม็ดดำโหสองสองใจนะสองอะไรนะ
สองร่าง
สองล่างสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
สองล่างอ๋อ สามร้อยห้าสิบบาทตัวไซส์นี้
มีคนเขาถามผมว่ากำไร ได้หรือเปล่าผมก็บอกตรงๆเลยว่ากำไรได้นิดเดียวให้ได้ใจลุงเด่นก็พอ
อืม สุดๆครับ
นะครับฝากพี่ชายด้วยนะครับพี่ชายชัดเจน
ครับ
ผมก็ชัดเจนครัวบ้านต้นไม้ซีฟู้ดบ้านแหลมเพชรบุรีพี่
สุดยอด สุดยอดครับ
ขอบพระคุณนะครับ
สุดยอดครับ
พันเดียว พันนิดๆพี่พันห้าสิบบาทนะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชัดชัดเจนพี่ชัดเจนพี่
ครับ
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 ขอบพระคุณมากๆพี่
ชัดเจนของจริงชัดเจนของจริง
ขออนุญาตนะพี่นะพี่ขอโทษที
ฟาดครับ จ้าไม่เป็นไรครับ
เปลี่ยนกระป๋องให้ละ
จ้า
เราซ้อนมาให้
จ้า
อันนี้หนึ่งพันห้าสิบบาทพี่เดี๋ยวพี่สั่งเพิ่มเป็นยำสามไข่ใช่ไหมโอ้
จ้าเพิ่ม จระเข้สองสองล่าง น่ากินมากก็คือเออนี่น่ากินจริงนะเมนูนี้คือน่ากินมากและอันนี้ ดูผักชะครามเคยไปเที่ยวตามริมทะเลป่านนี้อาจจะเคยกินว่าผมนี่ไม่เคยกินเคยถามผู้จัดการอยู่มันกินได้หรือผักอะไรเนี่ยที่มันเขียวๆอยู่ริมทะเลอ่ะ แล้วนี่ก็เป็นน้ำพริกไข่ปูคือปูปูไข่อย่างนี้เลยดูดู
น่ากินนะไม่เคยกิน
อืม เนี่ยไม่ไม่เคยกินเหมือนกันเป็นน้ำพริกอันนี้ร้อยห้าสิบบาท ปลาตรงนี้สามร้อยห้าสิบอันนี้ก็สามร้อยบาทนี่สองร้อยกว่าบาท น่ากินอ่ะ เดี๋ยวเราชิมกันเลยไหมเนาะชิมกันเลยต้องรอคิวหน่อยนะ เราต้องสั่งข้าวด้วยไหมอ่าเดี๋ยวสั่งข้าวแป๊บนึงจ้ะอ่ะป่านนี้เราชิมกันดีกว่าน้องฝ้ายก็บอกยังไม่หิวนะบางคนก็จะบอกว่า ทำไมให้ลุงเด่นกินก่อนตลอดน้องฝ้ายวันนี้ฝ้ายเขาเมื่อกี้กว่าจะมาถึงนี่เขาก็ซัดขนมซัดเอ่ออะไรไม่รู้ในรถมามาแต่ผมไม่ได้กินข้าวจริงป๋าลองชิมดู
เอาเลยครับ
หมึกนี้ต้องไข่เงี้ยป๋าน้องฟิงจัดเลยครับ โอ้ไข่ทุกตัวเลยนะ หมึกต้มน้ำดำป๋าแน่ลองชิมดู
ไม่เคยกินเหมือนกัน นี่อร่อย
ต้มน้ำดำ คือต้องเป็นหมึกไข่จริงหมึกกระตอยไข่ครับตัวแบบเป้งๆเนี่ยอ้วนมากเลยขนาดต้มแล้วยังอ้วนมากขนาดนี้เลย อืม
กำลังจะเล็งไข่อยู่
อืม
อืม
มันมากเลย ยังไง พิงติดใจอืม เดี๋ยวรอข้าวแป๊บนึงกินได้เรื่อยๆนี่กั้ง ให้กระเทียมแบบนี้นะกระเทียมเจียวแบบ แบบนี้เลยกระเทียมเจียวแบบฟูๆอ่ะ อ่า ไม่แพงนะจานขนาดนี้สามร้อยบาท ถ้ามาเที่ยวทะเลอืม จานขนาดนี้สามร้อยบาทถือว่าไม่แพงครับนะสุดยอดเดี๋ยวชิมดูครับ โอเค โอเค
ดีๆนะลูกดีๆนะ
นี่พิงเอาเลยเอาเลยพิงจัดเลยนี่นี่ดูดูกั้งนี่
โดนเลย เอาขอบคุณครับอุ้ย
ปะ
มีคนมาไม่มีติ๊บนะ
ไม่เป็นไร จิ้มดูกินยังไงเนี่ย จิ้มกับน้ำจิ้มอย่างนี้เนาะ อ่า
จิ้มจิ้มไอ้นี่มั้ง เนี่ย
อืม
เป็นไง
กุ้งกั้งไข่ ไข่เต็มท้องเลย ไข่จริงนะ เขาเอาต้องแกะเอาอันนี้มันออกก่อนไหมป๋า
กรอบอยู่นะ
หืม
กรอบ
คนชอบก็กินได้เนาะไอ้ นี่มันเนาะ เนี่ยไข่เลยอ่ะ อืมเดี๋ยวรอข้าวมาเรากินน้ำพริกตะคำดู อืมมาดูก็มาดูใกล้ๆหน่อยนี่คือปลาสองใจ จ้ะคือให้กระเทียมเจียวแบบอย่างนี้เลยนะ น่าทานมากครับนี่ แล้วนี่คือเนื้อเนื้อปลากระเพาะปลาจระเม็ดดำ ไอ้ตัวนี้เป็น signature เขานะ เขาถ่ายคลิปนี้นี่คนดูเป็นหลักล้านเลยใน TikTok เขาครับนี่คือ นะปลา
ขอบคุณครับ
อืม ปลาสองร่าง เมื่อคืนก็เจอสองร่างมาแล้วนะ
อีกแล้ว
เมื่อคืนเจอร่างเดียวนะ
<laughs> พอมาเจออยู่
อืมฉ่ำมากดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้นี่นี่นี่ดูฝั่งนี้ดู ฉ่ำมาก อืม เดี๋ยวตักให้น้องฟิงด้วยเดี๋ยวฟิงไม่ถึง ฟิงน้องฟิงจ๋า ชิมดู หมึกน้ำดำใช้ได้เลยเนาะมาต้องสั่งจริง ลองชิมดูอันนี้ ผมน่าจะยังไม่เคยกินครับไอ้ปลา ปลาอะไรนะ ปลาจระเม็ดดำเนี่ยดูครับฉ่ำมากเดี๋ยวเราชิมดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
อร่อยครับ
ขออนุญาต อืม อืมอร่อยมาก ไม่คิดว่าเนื้อปลาตัวนี้มันจะมันจะออกแบบนี้มันจะ มันจะนุ่มแบบละลายเลยไม่เป็นเส้นไม่เป็นเสี้ยนอะไรแบบให้เราอืม
อืม
อร่อยมากเนื้ออันนี้ต้องสั่งจริง อร่อย อืม
ไอ้น้ำพริกปูนี่ก็น่าสนใจ
น้ำพริกปูนี่ต้องลองราดข้าวไหมลองกินก่อนก็ได้ปะ อืมกินดู
ให้มั่งให้ก่อนมั่งผัดกัน
ไงมั้ง
เป็นผัก
กินกับอะไรกินกับผักชะครามใช่ไหม
ไกด์โรงเรียนต้องตักมาให้ทางผมมาแหละผมก็ไม่แน่ใจ
นี่นี่ต้องก็นี่คือใบชะคราม
ว่าต้องกินด้วยกันเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่
เคยไปเดินเที่ยวแถวทะเลนะ เขาบอกกันผักอะไรครับเนี่ยเขาบอกใบชะครามเอาไปทำอะไรกินครับเขาบอก
พี่มิก ให้เขากินให้ชิมก่อนชิมก่อนเอาเลย
อ่า
กำลังเล็งอยู่ว่าข้างหน้าข้างหน้าเป็นกะทิใช่ไหม
อ่ะป๋าตักเราไปนะ
ขอบคุณครับมาเอาเองเอาเลย
ชิมดูหน่อยว่า ผักใบชะครามรสชาติมันจะเป็นยังไง อืมมัน เขามีใส่กะทิเข้าไปมันออก กลมกล่อมมันอ่ะ
เยี่ยม
อืมอร่อยครับ อันนี้กินกับข้าวสวยนี่ใช่เลย ครับมาก ได้เรื่อง อืม อืม ได้จริง
อืม
ฮะ
อืม อร่อย
กะทิแบบคั่วใหม่แล้วก็เอามาราดกับน้ำพริกไข่ปู ร้อยห้าสิบบาทไม่แพง
อืม
อร่อย
อร่อย
อร่อย สมกับการ ขับรถมาไกลขนาดนี้ได้มาชิมอันแบบนี้ครับอืมแซ่บแซ่บ
อร่อย
ฉ่ำมากบอกเลยว่าปลา
เอาลองลองดูลองเพลงนี้
ปลาซึ่งเฮ้ยน้องเดี๋ยวพิงชิมได้ นี่รอรอข้าวกำลังจะมา คือ นี่ ปลานี่นี่แบบเราไม่เคยกินเนื้อนุ่มมาก ปลาเออปลาจระเข้ดำนี่ถ้าไปเจอตลาดนี่ซื้อกินได้เลยนะเนี่ยดูแล้วก็แบบ ฉ่ำๆอย่างนี้นะครับมีมีกระเทียมเจียวให้แบบฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะเนี่ยกระเทียมเจียวอ่ะเธอเดี๋ยวตักให้ นี่ อันนี้แบบ อันนี้คือสูตรแบบ
อันนี้ไม่ได้คิดตังค์นะพี่พิเศษให้
เจียว เอา
จากร้านต้นไม้พิเศษให้พี่
โจ มีพิเศษให้เรา
<laughs> เดี๋ยวพิเศษนะ
อ่ามาลองชิมนะลองชิม
เอามา อาชิมพิเศษหน่อย
อันนี้คือ
เมนูที่เขาเรียกว่าพิเศษป่ะอ๋ออย่า
เมนูพิเศษยำสามยำ ยำสามไข่
มีไข่ปลาริวกิว
ไข่ปลาดิกิวไข่ไข่แมงดาโอ้น่ากินมากเลย
อ่า
อันนี้เจ๊จิ๋วเห็นแล้วลองจ้ากเลยเนี่ย
ของชอบอ่ะ
ของชอบเลย อ่ะสาวๆชิมเลยครับ
อ่ะน้องเฟ้งอ่ะน้องฝ้าย
อุ๊เออเออนี่นะนี่
ไม่มีที่วางเลยอะ
นี่
ได้ครับ
นี่ ย้อนแสงหน่อย เป็นยังไงเธอปลานุ่มไหมปลาเนี้ยเคยเนาะอาจจะถ่ายย้อนแสงหน่อยแต่ว่า
กระเทียมเขาให้เยอะมาก
กระเทียมเยอะเออจริงแล้วก็ กิน
มันกินกับอะไรแล้วมันอร่อย
อ่านี่แล้วก็กั้งก็ทะลักอย่างนี้เลย
ตักให้พี่แน่หน่อยค่ะตั้ง
อืม
ได้เลยครับเอาเลยครับ
ถึงไหม
เขาบอกที่นี่กั้งไข่นะอ่า ตัวเป็นตัวให้แบบเน้นๆอืมนี่เลย ในราคามิตรภาพถือว่าถือว่า คุ้มค่ากับการเดินทางมาจริงอันนี้โรงเรียนไม่ได้จกตาไม่ได้แบบว่า ตรงปกนะเมนูเขา
ร้านนี้ตรงปก
ตรงปก วันนี้เรามารีวิวพี่เขาใจดีแถม ยำสามไข่ให้เราชิมนะ เธอลองชิมดูไหมน้องฝ้ายเธอสั่งเธออยากกินเธอเราสั่งมาลองดู
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
นี่ต้องรอบัตรคิวครับ
ขอบคุณค่ะเข้ามาแล้วค่ะ
อ่ะ อ่ะน้องฟิง
โอ
ไข่ป้ลายำสามไข่
ยำ
หายไปหายไปไข่หนึ่งละ
โอ้หายไปไกลแล้ว
อ่ะ
โอ้
ชิมดู เจ๊จิ๋วเห็นเมนูนี้นี่ต้องจากเลยนะ
อืม
ฮะ
อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แซ่บ
โอ้อยากชิมแล้วเนี่ยอ่ะน้องฟิงชิมเลยครับ
อร่อยมาก
อืมอร่อยมาก
อืม ไม่เป็นไรครับให้ฟิงลองชิมดู ไข่
มันมันมันไข่ปลาเลยค่ะ
อืม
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 ยังไง
อืม
เออ มาถูกร้านอยู่มาถูกร้านอยู่ดู ของเยอะขนาดนี้
ไม่ทันไม่ทัน
ข้าวสวยเรามาแล้ว
ชิมนะครับ
กินแล้วเต็มที่เลยทีนี้เดี๋ยวนั่งกันแบบยาวๆไปเลย
อร่อยอ่ะ
ร้านเขาลูกค้าเยอะมากก็อาจจะได้แต่หัวผู้จัดการส่วนส่วนตัวนะ เออ
อ๋อ
เออ
ไปยัง
ได้แต่หัวนะก็เห็นน้องฟิงค์นิดหน่อยก็ <laughs> เพราะว่าคุณลูกค้าเยอะครับลูกค้ากำลังช่วงบ่ายโมงลูกคนเต็มลองชิมดูหน่อย เออถ้ามาเที่ยวทะเลแล้วได้ทานกับข้าวอย่างนี้ก็ถือว่ามาเที่ยวทะเลจริงเนาะก็ถือว่ามาเที่ยวทะเลของจริง ไข่ปลา อืม อืม เออจริง อืมมันต้องสั่ง
อร่อยครับ
กัดไปแล้วตุ๊บในปากเลย อืม
อันนี้ก็จะ น้ำปลากินกับปลาทอดกระเทียม
ใช่ไหมนี่นะ
อืม
ราดปลาเลยไหม
ก็ฝั่งเนี้ยไม่ก็ตักมาก็อันนี้ก็ได้
เอาเนี้ยนะนะ
เอาเลย
น่าจะใช่อย่างเงี้ยนะ
ใช่น่าจะใช่ใช่เลยล่ะ
เออ
ใช่เลยเหรอ แบ่งราดเหรอแล้วปลาราดราดเลย
ไม่เป็นไร ครับเดี๋ยวจะลองตักดู
อืม
อากี้กินร่างนี้ไงไม่ได้กินร่างนี้ไง
ลองชิมดูร่างนี้ดู
ครับ
ปลานี่นุ่มมากบอกเลยปลาปลาแบบนี้นุ่ม
ร้านมาเล็กหน่อยขอโทษคุณผู้ชาย เช็คบินบินโทรศัพท์กัน ไปเอี้ยงไปเอี้ยง ห่อของมา อันไหนห่อบอกให้ป้าห่อได้เลยนะครับ
อืม ผักอะไรนะเมื่อกี้
ผักคาม
ผักอะไรวะ
ผักชะคราม
ใบชะคราม ใช่เหรอ
ใช่
อืม
อืม
มันเนาะ เอาไปผัดใส่กะทิแบบ หอมกลิ่นกะทิขึ้นมาอีก ใช่เลยแล้วก็น้ำพริกปูน้ำพริกไข่ปู
อร่อยนะ
ไข่ปูก็ไข่ปูจริงๆเลย ได้เรื่องครับได้เรื่อง ชิมดู อืม ปกติเวลาเรามากินร้านอาหารเนี่ย สั่งสี่ห้าเมนูมีมีบางอย่างอันนี้ยังขาดขาดนี่ไปนิดนึง อันนี้แบบเค็มนิดนึงแต่ร้านนี้เป๊ะทุกเมนูเลยเนาะสม สมกับการเดินทางที่เรามาไกลๆครับ อร่อยทุกเมนูเป๊ะทุกเมนู เป็นยังไงป๋าอันนี้
อร่อยมากครับ
ไม่จกไม่จกตาของแท้มากินแล้ว ปริมาณนี่ไม่จกตาเลยป๋าจะไม่ได้ใหญ่แค่ ก็จานใหญ่จริงอะใหญ่กว่าหน้าโรงเรียนเนี่ยกินได้แค่ครึ่งตัวอิ่มกันหมดแล้ว กั้งอีกอันนี้อาจจะได้ห่อนะ ปลาจระไม่ได้ห่อ กั้งนี่ก็อาจจะได้ห่อ กั้งก็อร่อยมากนะจานเริ่มเริ่มจะกินไม่หมด นะเราเจอยำสามยำหมึกก็อร่อยน้ำพริกนี่ป่าแน่นี่
เหมา
เหมาคนเดียวเลยเอาน้ำพริก น้ำพริกไข่ปูใบชะคราม แล้วก็เมนูเขาก็ยังมีอีกหลากหลายลองเข้ามาดูแล้วกันอันนี้เราแบบให้เจ้าของร้านเขาจัดให้มา ในงบราคาพันนิดๆเนี่ยประมาณนี้ถือว่าไม่จกตาอร่อยจริงเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อจะพาป่าแน่ไปตะลุยใต้ด้วยเป็นหย่อมๆไป
จะพาไปถึงมาเลเซียหรือเปล่า
จะไปพาไปถึงมาเลเซียหรือเปล่าต้องรอติดตามนะสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวเราจะเช็คบิลเราจะไปกันต่อเลยเดี๋ยวพาไปเล่นน้ำทะเลดีกว่า เวลาเกือบบ่ายสองคนยังมารอกันเต็มอยู่นั่นนะ นู่นอยู่ริมนู่นอยู่ริมนี่เขาก็รอกันแบบเต็ม อากาศร้อนพอสมควรดูเมนูเธอเธอเหลือให้หน่อย ลมแรงหน่อย มาดูราคาเมนูทั้งหมดเบ็ดเสร็จคิดเงินมา พันแปดสิบบาทอ่า กั้งทอดสามร้อย อะไรอ่ะจาระเม็ดสามร้อยห้าสิบหมึกดำ สองร้อยห้าสิบ น้ำพริกปูร้อยห้าสิบบาทเบ็ดเสร็จพันกับแปดสิบบาทรวมน้ำรวมข้าวอีก ไม่แพง อร่อยมากถือว่า ถือว่าเหมาะเหมาะที่จะมาชิม อืม แล้วก็ห่อกลับอีกตัวมันเริ่มเลย คือเซตนี้ หกคนอ่ะ ได้หกคนพอดี
โอ้หกแปดคนยังได้เลย
หกเจ็ดคนได้อยู่นะสี่คนกินไม่หมดเลย อืมแล้วอร่อยทุกอย่าง
ปลาตัวใหญ่กั้งก็ให้เยอะ
ครับ ไม่มีเมนูที่แบบติแบบว่าเอ้ยเค็มไปหรือจืดไปหรืออะไรคือรสชาติคือ เป๊ะมากเขาทำแบบรสชาติออกมาได้เป๊ะมาก
น้ำยำเขาอร่อยมากน้ำยำแซ่บเลย
อืม ยำยำไข่สามไข่นะ
ไม่ได้เผ็ดกระโดดไม่ได้เปรี้ยวมากแล้วก็ไม่ได้หวานเกิน
อืม สุดติงกระดิ่งแมว ป๋าไปไหนต่อดี
แล้วแต่เลย
โอ้โหโห
พายุเจอพายุพายุ
พระเอก
พายุมาเฉยเลย
ไม่ได้คนแถวนี้ไม่รู้ที่แล้วเนี่ยพาไปหน่อยสิ
ครับ
ไปหาร้านแคมปิ้งไปเดินตลาดเย็น
ได้ ได้ได้
ไปไหนดีไปอยู่ที่เย็นๆแล้วกันเดี๋ยวไปเปิดรถตู้นอนก็ได้นะ
ได้ครับ
ไปแต่ที่นี่จะให้ป่าเนี่ยนำทางกันนะเพราะผมไม่รู้ที่แล้วเนี่ย ผมทำการบ้านมาแค่นี้สุดละสุดทางผมละ
นู่นเลยซิมิลัน
ที่ไหนอ่ะ
พังงา
โอ้ไม่ต้องมาไม่ต้องมาส่งไกลนู่นมาเดี๋ยวผมเดินไปเอาฝากรถใส่รถป่าแน่ไว้นี่แหละ
โอเคเจอกันครับ
อ่ะไป รถเราจอดไกลเธอเธอถือนี่ไม้ให้พี่หน่อย มันมันไม่มีมือมันถือมือถือด้วย อ่ะ ก็ มีโอกาสลองมาชิมดูเดี๋ยวภารกิจ ใกล้แล้วนะ คนที่ติดตามอยู่คนที่คิดถึงป๋านะ อ่าป๋าแน่เจอแล้วใครที่คิดถึงป๋าเคนรอติดตามใกล้แล้วอยู่เพชรบุรีแล้วเหลืออีก อีก วันสองวัน อีกสามวันไม่เกินสามวัน ไม่เกินสามวันถึงแน่นอนครับ ไปไหนดี รถติด ไม่เกินสามวันถึงแน่นอนที่ภูเก็ตนะแล้วก็ ภูเก็ตยังไม่ยังไม่ใต้อีกเราก็จะเดินทางต่อให้มันไกลไปอีก ไปแบบ จากเหนือสุดในสยามไปเลย นะก็ อิ่มมีโอกาสก็ลองมาชิมดูรสชาติถูกใจแน่นอนครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ใต้คลิปอีกรอบหนึ่งเผื่อเพื่อนๆดูมาถึงนาทีตอนนี้แล้วมาไม่ถูกมายังไงเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ใต้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ อี พี นี้ลุงเด่นกับผู้จัดการส่วนตัวอันแน่ออนทัวร์และก็น้องฟิงค์ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าเราสี่คน ขอตัวไปแล้วครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่มีมือไหว้สวัสดีครับ แซ่บ มาแล้วครับพี่น้องจะพาเธอไปล่องใต้ อี พี นี้ เราจะไปหาที่นอนกันเดี๋ยวป่าแน่อันแน่ออนทัวร์นะครับ ขับรถตามหลังมาเมื่อกี้แวะตลาดได้กับข้าวกับปลามา
ค่ะ
อี พี ก่อนหน้าเราไปกินปลาอะไรนะเธอ
ปลาอันจระเม็ด
ปลาปลาจระเม็ดดำ
ค่ะ
อ่ารสชาติเป็นยังไงปลาจระเม็ดดำ
เนื้อนุ่มแล้วก็เอออร่อยอยู่นะเนื้อนุ่มดี
เคยมาหลายครั้งแต่ไม่เคยซื้อกินวันนี้กลับออกมาติดใจปลาจระเม็ดดำลูกเด่นไปซื้อปลาจระเม็ดดำมาอีกตัวหนึ่งละ
จริงอ่ะ
เธอจะกินอะไรนึ่งบ๊วยนึ่งเต้าเจี้ยวนึ่งซีอิ๊วนึ่งมะนาว
นึ่งมะนาวดีกว่าอร่อยเข้ากับบรรยากาศ
อ่า
คือเดี๋ยวจะนึ่งอะไร
ไม่รู้เหมือนกันแล้วเราก็จะมีเมนูแกงป่าปลาเห็ดโคน
โอ้
โอ้
อันนี้อร่อยเด้
แกงป่าปลาเห็ดโคนครับฝีมือลุงเด่นเดี๋ยวเราจะไปชิมแกงป่าปลาเห็ดโคนของแท้ที่จังหวัด
อ
สุราษฎร์ เพราะว่าเจ้านั้นที่เราเคยเกริ่นไว้ว่าพี่สัญญาร้านปูเป็นที่พัทยาแนะนำบอก
อ่า
ลองมาชิมดูแกงป่าเจ้านี้เด็ดมากแกจ้างลูกน้องมาเฝ้าร้านนี่เลยเพื่อจะได้สูตรนี้กลับไป
ค่ะ
เราก็เลยว่าอ่างั้นเราแกงป่าก่อนละกันได้แกงใต้มาอ่า แล้ว คืนนี้เราจะไปนอนริมทะเลกัน
ค่ะ
คืนนี้จะไปนอนแคมปิ้งในเขตทหารอ่ามันก็น่าจะจะดีกับเรา เราก็จะนอนปลอดภัยมี มีไฟฟ้าให้ใช้แต่แบตเตอรี่แล้วเมื่อคืนเรานอน
อ๋อนอน
แบตเต็ม
ค่ะ
แบตเตอรี่เต็มนะครับก็ ก็เก็บเก็บแบตไว้พรุ่งนี้แล้วกัน นะพรุ่งนี้จะไปไหนต่อก็จะไม่รู้แต่คืนนี้เราจะไปนอนริมทะเลแล้วก็ แคมปิ้ง กับอันแน่ป่าแน่ออนทัวร์คืนนี้หมื่นจอกเหมือนเดิม
<laughs>
อ่า แล้วจะมีเมนูอะไรต่อก็รอติดตามวันนี้เก็บบรรยากาศเส้นทางการเดินทางครับเราจะไปนอนกันที่
ค่ะ
ชายหาดที่ที่หนึ่งเราไปดูก่อนว่าว่างไหมถ้าว่างเราจะนอนกันที่นั่นสำหรับค่ำคืนนี้รอติดตามภารกิจของลุงเด่นต่อไปเป็นกำลังใจในการเดินทางจะพาเธอไปล่องใต
ทำไมคนถือกล้องหน้าใหญ่เนาะ
้ บอกแล้ว
เข้าใจแล้วล่ะ
บอกแล้วบอกแล้ว
ต้องหันข้างอย่างเดียวเลย
เออ อ่ะเดี๋ยวรอติดตามครับ
พาเธอไปล่องใต้ไปเที
ไปเที่ยวทะเล
่ยวทะเล
แต่เธอไม่ยอมลงทะเล
<laughs> ร้อนมาก
เดี๋ยวไปเปิดพูลวิลล่าให้ใจเย็นๆรอสปอนเซอร์เข้าก่อนสปอนเซอร์เข้าได้นอนพูลวิลล่าเลยแหละ
จ้ะ
ถ้าสปอนเซอร์ไม่เข้านอนรถตู้ ไปเธอไป
ไป